พี่น้อง หลังจากเอาสังฆทานไปถวายหลวงปู่พระครูแล้วก็เอาส่วนนี้มาลอยเนาะพี่น้อง มาลอยน้ำ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็สิมาลอยทุกข์ลอยโศกออกจากครอบจากครัวไปให้ลูกให้เต้าได้หาอยู่หากินสะดวก
แม่ค่ะ หนูเอาลง
หากินอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะพี่น้อง
แม่ค่ะ หนูเอาลงเลยนะ
เอาลงจ้า นั่นลูก เอาลงตั้งแต่ขวด
เด้อ หลวงปู่ขาวเอ้ย
ให้ลงน้ำเลยไหม
โอเคครับ เอาไว้ในขันนั่นแหละลูก
อนุญาตลอยทุกข์ลอยโศกเลยเด้อ หลวงปู่ขาวเอ้ย ผู้นับถือลือหา
มาเอาทุกข์เอาโศกเอาโรคเอาภัยหนีจากลูกจากหลานไป ปลดปล่อยกับแม่น้ำคงคา ให้เบิดทุกข์เบิดโศกเด้อ บัดนี้ มารับของนี้ไปให้ลูกให้หลานไปเด้อ
เอาอันนี้ลอยไปเลยเหรอ
ทำเหมือนแม่น่ะ ทำเหมือนแม่ไง
ทำอยู่เนี่ย สิ่งที่ใดบ่ดีไปนำน้ำ
ไปละพี่น้อง ลอยทุกข์ลอยโศกออกหนีจากครอบจากครัวแล้ว บัดนี้ก็สิมีแต่โชคโชคร่ำร่ำรวยรวยมั่นหมานอยู่ดีมีแฮงเด้อ หลวงปู่ขาวเอ๋ย หลวงปู่พญานาคผู้ปกปักรักษาในพื้นที่แหล่งน้ำแห่งนี้เด้อ สาธุ